สองตัว ทำไม Wednesday ทำไม Wednesday หัวเป็นแบบนี้
จะเสกพี่มาให้เป็น my boo อาคิโอคอนฟันโดนะโมนะโม love you love you อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ
สวัสดีทุกคนวันนี้มาคุยกับช่อง Porsche Channel ซึ่งวันนี้ Porsche จะมาเล่น Roblox นะใน map Wednesday เดี๋ยวพิมพ์ก่อน Porsche จะมาเล่น map Wednesday ไม่ใช่ Obby นะทุกคนแต่ว่า Wednesday บ้านต้นไม้ Wednesday ทุกคน Porsche ขออนุญาตเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะ แล้วก็เปลี่ยนรูปหน้าปกด้วยเพราะว่าขอเปลี่ยนเป็นอนิเมะนะเปลี่ยนเป็นอนิเมะอันใหม่ เพราะว่า Porsche อยากเปลี่ยน ไม่ว่า Porsche จะไม่ได้ไปบอกในชุมชนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรโอเคนี่ไงทุกคนแบบนี้ เข้าไปเล่นเลย โอเค ก็อย่างที่ทุกคนว่าแหละนะ มันก็ยังมีอยู่ มีอะไรเหรอ อาจจะมีคนสงสัยว่ามีอะไรเหรอ ไอ้ข้างบนนี่ไงทุกคนเนี่ยไม่ใช่แก้ไขไม่ได้ โห แบบนี้ เป็นแบบ อะไรอ่ะ แบบนี้ไม่สามารถ รับ เสื้อผ้าสามดีได้อ่ะ โอ้ย แบบนี้ไม่สามารถรับเสื้อผ้าสาม ไม่สามารถมันไม่รับรองเสื้อผ้า 3D อ่ะทุกคน ปิดเสียงเพลงดีกว่า Speed Coil Gravity Coil พรมวิเศษ โอ้สไปเดอร์แมนโอ้ แวมไพร์ก็มี ชุด Wednesday มีไหมอ่ะ <coughs> อยากแต่งเป็น Wednesday อะ Wednesday เอาไป มีไหม ทำไมตายอ่ะทำไมเพื่อน ทำไมคนนี้ตายอ่ะทุกคน ไม่เขาตายอ่ะ ดูนะตัวละครที่ให้ ทุกคน รูปเวนเซ อันนี้มันเขียนว่าอะไรภาษาอังกฤษ เวนเซหายตัวไปเหรอ ว่าเวนเซออกอาละวาด ถ้าเวนเซหายไป นั่นไง จะเวนเซจะมาได้ไงนะ เวนเซตัวจริงไหมนะเอ็นชื่อเป็นเวนเซ เวนเซทำไมเวนเซไม่ทำร้ายเราอ่ะ หรือว่าเป็นเวนเซตัวปลอมกันแน่เนี่ย เป็นเวนเซตัวปลอมแน่นอน เวนเซตัวจริง ใช่ไหมเวนเซตัวจริงหายไปไหนอะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะมันเร็วตรงไหน เนี่ย แต่มันก็เร็วขึ้นมาหน่อยนะ พรมวิเศษก็ดีหน่อย อย่างนี้ สีฟ้าๆนี่มันคืออะไรอะ ไหนเวนส์เดย์เนี่ย โห ไหนวันพุธ ไหนเวนส์เดย์เนี่ย เวนส์เดย์อยู่ไหนอะทุกคน สองตัว ทำไม เวนส์เดย์ ทำไมเวนส์เดย์ หัวเป็นแบบนี้นี่ พูดใต้แล้วทุกคน ทำไมเวนส์เดย์หัวโล้นนะทุกคน เมื่อกี้ ผู้ช่างงงอ่ะคนทำไมเวนส์เดย์มันหัวโล้นน่ะ กลายเป็นเวนส์เดย์กลายเป็นกู้เบลดี้ เวนส์เดย์กลายเป็นครูเบลดี้แล้ว งงมากเลยวัน มากเลย ทุกคนอาจจะ สงสัยว่าทำไมเวนส์เดย์เชื่อเวนส์เดย์เกิดวันพุธหรอไม่ใช่นะทุกคนเกิดวันศุกร์ที่13วันศุกร์ที่13เกิดวันอาถรรพ์เลยอาถรรพ์วันศุกร์13 เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมแบบเห็นเวนเซแบบ เฮ้ยเวนเซ อี ตุยเลย ตุยเลย ดีนะที่ไม่ แตก ไป ที่ไม่ออกเสียงก็คือขี้ครี่นะทุกคนครี่อุจจาระนะทุกคนอุจจาระนะ ถ้าเรียกขี้มันจะเหม็น โอ้ยซอยพ่อแก้วแม่แก้ว เปิดเสียงสักนิดดีกว่า ขาก็เป็นสี่เหลี่ยม เพราะมันเป็นขาแบบใหม่รูปแบบใหม่ แบบนี้แต่งตัวได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้เพราะมันไม่มีแคตตาล็อก อุ๊ย Among Us แดงไปแล้วไม่ได้อะ Among Us ไปเอาพรมพิเศษก่อนดีกว่าไปเอาพรมพิเศษไปเอาพรมพิเศษก่อน ช่วยด้วย เวนเซ่ เวนเซ่ พ่อแกแม่แกเวนเซ่มา เวนเซ่มา เอามาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เวนเซ่ขึ้นมาได้ไหมอะ เวนเซ่ขึ้นมาได้ไหม เวนเซ วันพุธเวนเซขี้วันเวนเซตูดเมนมาซีมาซีมัวแต่ไล่เบคอนอยู่นั่นแหละ เวนเซตูดเบนเวนเซตูดเมนเวนเซหัวโล้นเวนเซหัวโล้นว้ายช่วยด้วยว้ายกระโดดสูงกระโดดสูงสูงเลย ซอยคอยแน่ เกือบอ่ะ ฮะเพื่อนสีรุ้งมาจากไหนลาว ทุกคนน่าจะรู้จักนะก็คือเรนโบว์เฟนอะ ตัวสีน้ำเงินมีสี เขียวด้วยนะทุกคนสีส้มก็มีเอ๊ะว่าแต่สีชมพูมีไหม โอเคทุกคนซึ่งวันนี้พี่เชก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า